อ่าสวัสดีครับผม พบพ่อกับผมพันอ่างอีสานเขียวครับ สืบเนื่องจากมื้อเว้นมื้อเช้าเฮาไปใส่เบ็ดไว้เนาะ คลิปต่อจากยามมื้อเว้นครับ มื้อเว้นเฮาก็หมานไปหลายเติบสำหรับผู้ เขามาชมใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> ก็ฝากไปติดตามคลิปยามมื้อเว้นครับเฮาใส่บักอากมาแล้วมื้อเว้นนี่ กินปลาเข็งใหญ่เนาะ บักใส่โลครับ ไปหนองคลองในตำนานครับยามเบ็ดเฮาคือเก่ายังมีซ้อนน่ะเนาะ ไป มื้อนี้ก็สิบ่ได้ใส่เบิ่งหรอกพี่น้องเพราะว่ามัน ใส่มาแต่มื้อเช้าครับยามเว้นก็กินดีครับผม ว้า มีแต่หล่อนเนี่ย <laughs> ขับมาหล่อนเบิดเอาเดี๋ยวผมเสียบเงี้ยก่อนครับผมหล่อน ปาดยามมาบักไก่พี่น้องเงี้ยหล่อนเบิด มันก็ติดปลาดุกครับ โอ้เขียดอีโมเริ่มออกครับผม เขียดโม มันเริ่มห้อนแล้วครับ เงี้ยหล่อนเบิดผมว่าปลาดุกนี่แหละ ขอจากตัวเนี้ย โอ้ปลาดุกตัวงามครับแถวนี้ นี่ครับ โอ้ หมอใส่เบิ้งที่แรกแล้วครับนี่ที่ว่าปลามันหลุดวังเวียนนี่ <laughs> หลังนั้นก็หล่อนเฮีย เอาเจ็บครับผม ไปอย่างรวดเร็วครับผมจะฟ้าไปต่อมีซ้อนพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนครับคือจะออกอยู่หรอวะเดี๋ยวค่อยติดตามครับ มานำหาฝาถังครับ มันมาว่างอยู่หม่องฝาติดพอดีครับนี่ เดี๋ยวยามรอบสองผมใส่เงียจมหมดเลยครับ หลุดบ่หลุดหลุดบ่หลุดปัด ปัด <laughs> หลุดอีหลีโอ้ เอ้ามันมือเดียวครับ ไปผมต่อไม่ซ้อนไปพูน เอาเดี๋ยวใส่เงี้ยจมเลยครับหลังได้หล่อนเนาะ ปลาดุกหลายครับปลาดุกตัวงามไหม ลองมึงมันจะถือบ่ ก็พอได้อยู่ครับบินหลายตัวอยู่ เกียขี้ดินทรายมองลอกตะดวนล่ะ คันมือฝาถังมันนั่นนั่นพี่น้อง บิน บินมาจับบนมือผมเรียบร้อยตัวหนึง เอาครับเดี๋ยวพยายามรอบสองครับผมรอบแรกได้ปลาดุกมาตัวเดียว สามทุ่มครับยามรอบสอง เสียบเงี้ยจะว่ามือสิหยิก หล่อนได้หล่อนดี หัวก็ติดครับนี่ ตึ๊ด ใส่เงี้ยจมแล้วก็แล้วรุดอีกบ่เอารุดกล้ารุดบ่ เอานี่ครับ สั่นปอก เฮ้ยเมื่อย เสียบเงี้ยขาอ่อนเบิด เอาเก็บครับเดี๋ยวมื้อเช้าให้มันรุ่นกันไหมครับผมยามรอบนี้ก็สิพอแล้ว ผมต่อมีซ้อนให้พุ่นได้หลายอยู่ครับ เกือบสองร้อยตัวนั่นแหละ ไว้ไปหานอนทงกับเพิ่นแจกมืออื่นสันดิ หลังนี้ อาจจะเป็นปลาดุกครับ มันคือบดิน หลังติดปลาคอบางแรงเนี่ยโอ้ดินแล้ว ไม่ เคี้ยนี่เหนียวซ้ำพี่น้อง เคี้ยนี่ย่างหยาบดึงบ่ขาดเด้เดี๋ยวผมปลดก่อนครับผม สั้นปลาดุกครับ ตอนกลางคืนครับได้มา คือบริษัท ปลาดุกสองปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับ จะน้อยซ้ำกันหรอวะแต่ว่ากับพอหลาบดีๆครับ เอาถ้ามีเอาเดี๋ยวมาลุ้นมื้อเช้าครับเพราะว่ามัน เงียมันหลอนโพด นี่แม่งซ้อนได้บักหลายครับเนี่ย คุณน่ะ ไปแจกว่าจะพาไปนอนทงมาสั่นเราคันเราบ่ตัววะ ติดตามอีกรอบนึงครับผมมื้อเช้านะ ครับคืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ กลับบ้านเท่ากันสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มแล้วครับ ไปหานอนสาวกัน สวัสดีตอนเช้าครับผม ไปลุ้นความหมานเฮา เป็นจังได ใส่เงียจมไว้กะลอนเบิดครับมื้อคืนบ่เข้าท่าดอก มีแต่ดึงดึงอีหยัง ใส่ไปหาหกหลังบ่ได้เรื่องเลย แป๊บเดียวหล่อน ว่าจังได เช้านี้ หลังนั้นใส่เงียจมคือเก่าบ่ถือ หลังนั้นหมอบอยู่ครับถ้าจะถือบ่ถือเลย เอาเดี๋ยวกู้ก่อนครับผมกู้เลยครับเดี๋ยวค่อยมาซ้ำไหม จะไปหาใส่หม่องไม่ดีกว่า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั่นเดี๋ยวกู้สองหลังนี่ก่อน อยู่บ่ ดึงยังสี บ่อยู่ดอกดึงสุดนั่นเห็นแล้ว แล้วนี่ตลอดครับผม โอ้ยามมาหลายพี่น้อง หล่อนแบบบ่ดึงบ่หยังหล่อนซื่อๆคือปลดเอานี่ เนี่ยเบ็ดหอยอยู่ดีๆสู่หลังเนี่ย บ่มีดึงบ่มีตีบ่มีพันหยังเลย เอาจะกู้ไปนี่แล้วก็ไปฟังผลแล้วครับ โอ้เมื่อย ปลาจังไหนก็เงียบไปแค่เบิดยามเวียนจีปลาบักหลายนึง หลังนี่โดนปลาดุกครับแต่ว่าเรียบร้อยแล้ว กู้มาจนถึงเบิดอันนี้ใส่เงี้ยจมนะครับ เงี้ยจมทำงาน เงี้ยร้อยกับหลอนเงี้ยจมกับหลอน ลากปลายังมากินกันรอยกันเนี่ย นี่ครับได้สวยๆ เย็บแห้วครับสาวนี้รอดแห้วไปแล้ว ใส่โดนไหลกับเบ็ดง้อเบิด เหลืออีกประมาณสามสี่หลังครับ รอดแห้ว เกือบบ่ได้ยังจักตัว โอ้ เบ็ดกำบักไงเบ็ดปลาตัวเดียว กระจอกแท้ อึ๊บ โอ้อันนี้ห้อยหลุดพี่น้อง พันลำอ่อมเลยเบิ่ง ห้อยปลาดุกด้วยเนาะ เป็นจังซี่ น่าเสียดาย ปลาดุกติดเลยจังซี่ อีกสองหลังสามหลังครับ นั่นรถเนาะ ก็ได้เก็บกู้มาเบิดแล้วครับ สำนั่นละปลาเขาก็ได้ บ่หมาน นี่ครับปลาดุกตัวเดียว <laughs> เบ็ดตั้งหลายหลัง อ่ะ สำหรับเช้านี้ก็มีความหมายในเบื้องต้นนี้ครับ สรุปแล้วสู่ยามมื้อเว้นบ่ได้ หรือว่ามันลึงเบ็ดหรือยังไงเด้อ ปลาดุกน้อยมันหลายครับมันมันตอดเหนียวหล่อนเบิดยามมื้อคืน เห็นซ่องเห็นหลายตัวอยู่มันบ่พอสิติดเบ็ด เอ้าก็ถือว่า อายุหากินไปครับหมานแน่บ่หมานแน่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเจอกันคลิปไม่คลิปหน้า เมื่อคืนจำไม่ซ้อนได้หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปแจกเราสิว่างบ่มื้อนี้หานอนทงจักมื้อ นะครับลาไปแล้ว สวัสดีครับผม กลับบ้านออดหลอด ตัว เดี๋ยวมื้อเว้นผมมาใส่เบ็ดนกอยู่ไฮ่นาพุ่นครับ มันสิติดบ่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับถ่ายบ่ได้ <laughs> บ่ดี